มาพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาหาอยู่หากินกับ เซียนเขมรคือเก่าเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับเซียนอุ่นเซียนเปคือเก่าแล้วครับ สิพามาหาหอยหาปลาพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ นี่
ดูเสียน
มาแล้วเซียนอุ่นเบิกเลิกเลยครับ
อย่างใหญ่ นี่ดูนี่ นี่
นี่ครับโอ้โห
นี่
จะใช้ไม่ได้ใช้
ใส่สวยๆลองงมเอาเดี๋ยวค่อยมางมเอาทีหลังเดี๋ยวตัวใหญ่ตัวใหญ่
ดูครับโอ้โหเบลอเลย โดนเลยนะครับ ดูหน้าก็รู้ว่าปวดขี้แน่เลยแบบนี้
นี่ อุ้ย สด
ใช้
นี่หอยเขาก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หอยแมลงภู่พี่น้องสุดยอดบ่ล่ะ บ่มีคนหานำนี่เอาเหล็กแทงงัดเอาไป ถุงมือเพิ่นก็บ่ใส่เด้เพิ่นนี่เว้ยบาดมือเจ้าของหั้นแหล้ว พู้นเบิ่ง ตัวใหญ่คักพี่น้องพู้น ฮอดตาเซียนอีกละบาดนี้มาสิโชว์ฝีมือจักหน่อยอะนะสังทองพู้นแหล้วเฮ้ยเรื่องหว่านแหนี่หมานบ่หมานนี่ต้องเบิ่งกันพี่น้อง ขี้คุยนี่เรื่องที่หนึ่งเลยยกให้เพิ่นเฮ้ยว่าแล้ว มันก็มีอยู่ละ
ไม่ใหญ่เลียวเลยนะ
น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว มีอยู่เด้อนี่มีอยู่เด้อนี่ มันก็พอแต่สาวได้อยู่ เรื่องอะไร
ดุดบึด
มีแต่ปลาหน่อย
มีแต่ปลาน้อย
ปลาทะเล อยากเลย ปลาขาวทะเล ปลาขาว ไปทอด ตัวยากเลย ตัวยากปลาโยนี่ มา เดี๋ยวจะพามาเบิ่งปลาพี่น้อง อันนี้ก็หาหอยแล้ว นี่ก็เบิ่งผลงานหาไปจักข้าวแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ถ่ายหาหม่องถ่ายยังบ่เห็นน่าอย่างเนาะ โชว์ หอยแมลงภู่พี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ
มีแต่ตัวใหญ่
3-4 นิ้ว
ตัวใหญ่ครับ นี่หอยอยู่ข้างๆนี่เต็มเลยพี่น้อง หาหอยก็หาปลาก็หาพี่น้อง นี่หอย สู้ชีวิตคักมื้อนี้ ว่ามาหากุ้งไว้บ่มีกุ้งแล้วทะเลพี่น้อง เบิ่งปลาทะเลเลยนี่ เดี๋ยวจะ ถ่ายเบิ่งจักช็อตสองช็อตดู นี่ วานแฮนี่ หอยครับหอยแมงภู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่งฝ่ามือนี่ ตัวใหญ่ครับ ได้จัด
อะไรนะ
จะไตร ที่ปลาเนี่ยมึงเนี่ย
อย่างวันนี้ เอาเลือกใส่น้ำตัวอย่างคือเทออกเลย
คือโรงพยาบาลอันนี้มันไตร นี่ปลาทะเลครับ ปลาขาวทะเลปลากระบอก ตัวมันยังไงมึง ไงซ้ำฝ่ามืออะแต่มันเงา อันนี้ก็อีกปลาหนึ่งนี่มันก็ปลายังผม เงาครับ เอามาทอดพี่น้อง ทอดกินกับตำบักหุ่งสุดยอด บึง มีแต่ปลาทะเลอะเนี่ยนะครับปลาเทเสร็จแล้วครับผม ปลากระบอก อันนี้แล้วก็ปลาอย่างดอกจะกระซื้ออย่างดอกบ่มีกระดูกเลยปลาตัวนี้เนื้อหลายหลายพี่น้อง ได้บ่แม่นน้อยๆได้เบิ่ง กะละมังหน่อย
ทีเด็ดทีเด็ด
หอยเซโนด ทีเด็ด หอยแมลงภู่พี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ
มื้อนี้อาหารทะเล ปื๊ดเบิ่งตัวใหญ่ทำแล้ว แหมพี่น้องเบิ่งทอดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะให้เชฟอุ่นชิมโชว์จังหน่อยว่ามันแซ่บจังไดปลาทะเลทอดนี่เด้
อืมก็ซ้ำปลาทอดบ้านเฮานั่นล่ะ
บ่แล้วบ่ซ้ำแล้วอยู่นี่ระดับเชฟเขาทอดนี่กรอบ
ฟังเสียง
ปันลือจะโอนไหนเนี่ยเตอเลยเอ้ย แต่กรอบดีเลยพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งสุดยอด
ครับ
ก็หักใส่หน้ากล้องเลย
มาเรียบร้อยแล้วครับกับข้าวมื้อนี้ของเฮา เบิ่งเมนู ตำบักหุ่ง ใส่ผัก นี่ก็หอยของเราครับแกะเรียบร้อย พร้อมน้ำจิ้ม ปลาทอดพี่น้องสุดยอด
ใครด้วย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 
มาเมียเอาเสียบบ่เอา
โอ้พี่น้องมึงให้เขาดูก่อนที่แบบนี้แล้วก็
มือดูจากการกินก็รู้ว่า ไปขนาดไหนยี่เอาไอ้เปียว นะ ปลาบ่ปลาเอากัดปลาบ่นี่
อืม
เอาใส่ปลาเสียบบ่ ปลากรอบๆพี่น้อง มาทาน
ยังไม่ขาดละ
ยอดครับผมเมนูเฮามื้อนี้
นี่ใครอยู่ไปบัวยำเนื้อเนาะเป๋เนาะ